นี่ครับ บรรยากาศ ในสวนแตงนะครับในลูกแตงนะครับ อู้ นี่ครับ นี่ ได้การแล้ว อันนี้ก็กำลังให้น้ำอยู่นะครับ พาถ่ายดู บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บรอบแรกนะครับ น่าจะประมาณ พรุ่งวันนี้หรือเปล่านะครับน่าจะ เริ่ม เริ่มเก็บนะครับ รุ่นรุ่นแรกนี่ก็จะ พอเก็บแล้วนะครับนี่รุ่นนี้ เก็บครั้งแรก ราคาก็เป็นยังไงยังไม่รู้เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ขึ้นค้าง สวยเลยนะครับ นี่ครับค้างซุ้ม การปลูกแตงก็ใช้เวลา ปลูกไม่นานนะครับ ประมาณกี่เดือน ประมาณสองเดือน ได้ผลผลิตนะครับ การเก็บผลผลิตก็ อยู่ที่เราดูแลนะครับ ถ้าไม่มีแมลงไม่มีหนอนมากวนเยอะก็ เก็บได้นานครับ ลูกใหญ่ๆ นี่ครับ กำลังให้น้ำอยู่นะครับ นี่ครับด้านใน ให้น้ำก็จะให้แทบทุกวันนะครับ เพราะว่า ตอนกลางวันแดดร้อนมากนะครับ ก็ให้ไป นะครับ วันละ หนึ่งชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ อันนี้พันหนึ่ง นี่น่าจะ ตัวนี้พันใหญ่ ตัวนี้พันเล็กนะครับ เพราะว่าผมซื้อพันมา อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าพอดีไม่พอ นี่นี่ นี่เป็นค้างตรงนะครับ นี่ นี่เป็นค้างตรง นี่ ค้างตรงก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ค้างซุ้ม อันนี้ร่องสุดท้ายครับ ก็พอมีผึ้งมีอะไรมาผสมเกสรเยอะเลยนะ นี่ ไม่ให้ดูไม่ให้ถ่าย <laughs> เขา เขาอายนะครับ <laughs> อายก้น <laughs> ไอ้ใบเหลืองๆนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า พอใบแก่ปุ๊บก็จะแห้งนะครับ แห้งเหี่ยว เหมือน พืชทุกชนิดนะครับ ดอกแตงครับ แอบดู ไม่ยอม <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรไม่เกิด หลายหลุมเลยไม่ได้เอามาซ่อม เดี๋ยวนี้ ว่าง ก็พยายามเดินดูน้ำนะครับเผื่อ เส้นไหนตันนะครับก็จะได้แก้ไขนะครับ ไม่รู้รังอยู่ที่ไหนมั่งนะครับ มากัน เต็มเลย เขาให้ราคาดีๆ <laughs> แตงนะครับแตงรอบนี้ ไม่รู้ว่าที่ไหนเขา ปลูกแตงกันบ้างนะครับช่วง ฤดูแล้งนะครับ ว่า เป็นพืชให้น้ำน้อยนะครับ ช่วงฤดูแล้งก็น่าทำ นี่ครับก็จะเหี่ยวๆอย่างนี้เลย ทั้งที่ น้ำก็ออกอยู่ น้ำไม่ลงดินหรือเปล่า น่าจะไม่ลงดิน นี่ครับก็จะดูเหี่ยวๆหน่อยท้ายๆ อาจจะแรงดันน้ำหรือเปล่า ครับแล้วก็ต้องเดินเช็คเดินดูนะครับ ช่วงแดดร้อนๆครับ น่าสงสารมากเหี่ยวหมดเลยนะครับ นี่ เก็บได้แล้วครับขนาดนี้ ลูกใหญ่ๆนะครับ นี่ครับค้างซุ้มก็จะห้อยๆลงมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ ห้อยๆลงมานะครับ เก็บง่ายนะครับ เก็บง่ายกว่าค้างตรงนิดนึง เพราะว่าค้างตรงเขาก็จะ มีใบมีอะไรปิดเยอะนะครับ อืมเต็มเลยนะครับลูก นี่ ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องน้อยๆนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางเป็นอาชีพให้คนอื่นต่อไปได้นะครับ การปลูกแตงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่มันหลายขั้นตอนนะครับ การทำค้าง การทำอะไร ค่อนข้างจะ ใช้งบประมาณเยอะในรอบแรกนะครับ ว่ารอบแรกก็ต้องซื้อสายน้ำหยด ซื้อไม้ไผ่ ซื้ออะไรนะครับ ถ้าเราไม่มีเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ คนสู้ชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ